ลาแล้วสินะ ไม่ใช่มันถึงเวลาที่
จีเธอจะมาชมเองไม่ได้นะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องชม
เราจะมาชมตัวเอง
เริ่มได้เลยครับวันนี้เรามาในฐานะหุ้นส่วนกันและกัน
อ่า
พูดถึงธุรกิจตรงนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เงียบมานานมาก
อ่ะคุณเมย์ก่อนอ่ะจีก่อนใครก่อนใครก่อน
ก็ ไม่พูดก่อนเลยได้เลย
ถามว่าอะไรนะคะ
ธุรกิจเป็นไงบ้าง
หลังจากที่แบบว่าซุ่มมานานมาก
โอเค
จุดนี้เป็นยังไง
เงียบ
โอเค ก็จริงๆ BioActive Plus ต้องบอกว่าเมย์ปลุกปั้นกับสิ่งนี้มาแบบ 2 ปีกว่า แล้วก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมาประมาณ 20 ปี โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์แบบ passion global อะค่ะ มันอยากให้ แบรนด์นี้มันไปถึงระดับโลกได้จริงๆ อเมริกา ญี่ปุ่น จีน ทั่วโลกอะเรียกว่า ยุโรปอะรู้จัก BioActive Plus ซึ่งเมย์ว่าการที่จะเอาแบรนด์ระดับไปสู่ใน global market อะ ถ้า top of mind ของ supplement นะเรานึกถึงอะไรไม่ได้เลยนอกจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียใช่ปะมันเป็นสิ่งที่เมย์ต้องไป take over สิ่งเนี้ยมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ rebranding กับ 40 ปีที่มันเกิดขึ้นใน in the market นะคะแล้วก็มา rebranding ใหม่ แต่ปรากฏว่า 3 เดือนเนาะมันเมย์ว่าหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วอะ
อ่า
คอนเซปต์ drop and drink ทำให้ครองใจทุกคนด้วย quality of the king จริง ๆ แล้วก็เกิด 450 ล้านในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือน เรากลายเป็น number one ของ TikTok เรากลายเป็น sold out ได้อย่างสุดๆ เป็นการ invest เงินมหาศาลที่จะอยู่กับโปรเจกต์ถามว่าขายดีขนาดนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของ return นะ มันยังไม่มีกำไรหรอกเพราะว่ามันลงทุนมหาศาลเหมือนกัน แต่ว่าเมย์อยากให้แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่แบบคนไทยภูมิใจไปด้วยกันว่าสุดท้ายเฮ้ยมันฝีมือคนไทยนะ การได้ collab กับ
อืม
นิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นฝีมือคนไทยที่ทำอะไรเงี้ยเมย์เองทีมงานเองจีเองก็คือแบบ เวลานอนคนอื่นคือเวลาทำงานของพวกเราอะเรานอนกันแบบ ไม่ได้นอนนอน2-3 ชั่วโมงกับการทำงานไม่ใช่ถ่ายหนังนะแต่แบบมันทำงานกันหนักมาก แล้วก็พอมันถึงจุดเนี้ย ส่วนตัวก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมย์ใช้คำว่ามันคือปรากฏการณ์มันคือสิ่งใหม่อ่ะการปรับเปลี่ยนผู้บริโภคสมัยก่อนเราบอกว่าTikTok ต้องขายของ290 บาทถูกปะมันถึงจะขายได้
อ่า
แต่ Bioactive อ่ะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมจริง ๆ ว่าของดีคุ้มค่า quality อ่ะคือถ้าเห็นผลมันไม่แพงแต่ถ้าวันนี้คุณจะเป็น
อ่า
50 บาท 100หรือแม้กระทั่ง9 บาทอ่ะกินไปไม่เห็นผลกินไปเท่ากับวิญญาณสารเมย์ว่าสุดท้ายสิ่งนั้นมันก็คือแพงสุดแล้วอ่ะ
อ่า
อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตมันเป็นโปรเจกต์ passion จริงๆเมย์อยากให้สิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วยกระดับอุตสาหกรรมจริงๆเมย์ทำสิ่งนี้มานาน แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเออมันเกิดปรากฏการณ์ลูกหลายลูกเลยอ่ะมันเกิด paradigm shift behavior ของวงการอ่ะ
อ่า
มันตั้งแต่ทำให้แบบคน affiliate อ่ะแสนกว่าคนนะ เยอะที่สุดแล้วอ่ะ มีรายได้แบบเมย์จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ affiliate ในระยะเวลา 2 เดือนนะคะ14 ล้าน
อ๋
ค่าคอมมิชชั่น 14 ล้านแปลว่าเรายกเศรษฐกิจไทยแล้วนะเรากระตุ้นเศรษฐกิจไทยไล่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจแล้วว่า move up ต่อไปอ่ะอยากให้มันแบบ impact ระดับ global
ฟังแล้วอยากไปทำด้วยเลยตอนนี้
affiliate ดีมากพี่
อ่าอ่ะแล้ว
ถามได้ว่าทำไมคุณเมย์ถึงตัดสินใจมาเปิดผลิตภัณฑ์ของตัวเองทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเป็นคน
ใช่
รับเบื้องหลังเออ
รับจ้างผลิต มือปืนรับจ้าง
เอาตรงๆนะ มันเหมือนจับพลัดจับผลู
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันไม่มีใครพูดได้ inner เท่าเราอ่ะเพราะเราทำสิ่งนี้มาอยู่แล้วจริง ๆแล้วก็
อ่า
จังหวะนั้นก็ มันตอนแรกก็กะว่าเป็นเบื้องหลังเหมือนเดิม แต่ว่า เมย์ว่ามันไม่มีใครถ่ายทอดได้ดีเท่าตัวเราแล้ว เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำเบื้องหน้าไม่ดีพอ แล้วเราจะทำเบื้องหลังได้ดีพอได้ยังไง ก็รู้สึกว่ามันเป็นต้นแบบของคนทำออกมาทำเบื้องหน้าบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อืม
move up ครั้งเนี้ยก็เลยเป็น first move up ของตัวเองด้วย
อืม
ในการที่จะออกมา outstanding แล้วพูดทุกอย่าง คือเมย์ไม่เคยมีสคริปต์อะ
อ่า
เพราะทุกอย่างมันมาจาก inner มันมาจาก passion มันมาจากแบบที่เราทำในทุกๆวัน แล้วมันก็
อ่า
move up มาค่ะ
แล้วคนนี้มาได้ยังไงอะคะเห็นอะไรตัวเขาถึงแบบเออเพราะว่าเรานึกภาพเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่
ทำไมทำไมถึงว่าเป็นหุ้นส่วนยังไงที่ไปที่มา
จะตอบหรือให้เราตอบ
ออกเลย เออ
โอเคตอบให้ตอบให้
ผมเล่าบ้างก็ได้ ไม่ได้ต่อก็ได้
โอเค
ครับ
มาได้ยังไงจริง ๆ จีอ่ะเขา เอาตรงๆก่อนคือไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราตอนเจอกันครั้งแรกปีหนึ่งที่แล้ว
แต่เขาหล่อ
ไม่รู้เลยจริง
ฮะเขาดังมาก
มากนะพี่
ๆคือต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ
เขาหล่ออ่ะ
เราต่างคนต่างไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยังไม่มีประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้น
ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้มีรู้จักเมวาสนา
เลยไม่มีแบบ
เพราะว่ายังไม่
ไม่มีอะไรเลยนะวันนั้นไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมเองอะอยากทำ
อ่ะ
แต่ว่าคอลลาเจนอันหนึ่งที่ผมกินเองที่มันแบบว่ารวมจบในส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์แบบว่า
เออ
struggle ของผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแก้ pain point ของตัวเองแล้วก็แต่ว่ามันหา ที่ที่ผลิตไม่ได้สักทีจนกระทั่งผมว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ก็แนะนำว่าโอเคมาเจอกับพี่คนหนึ่งสิที่เขาทำโรงงานเผื่อเขาชอให้คำแนะนำได้
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยเอา pain point ของตัวเองกับส่วนผสมที่อยากใส่อะไรเงี้ยมานั่งคุยกับพี่เมย์พี่เมย์ก็เลย develop แล้วก็ช่วยกัน develop เป็นปีๆกว่าที่จะ
เออ
launch สิ่งนี้ออกมาได้ครับ
ปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย
แสดงว่าอยู่มากันมาตั้งแต่ต้นเลย process แรกเลยโอ้
ใช่ ใช่ ใช่
คืออยู่กันมาเป็นปีแล้ว
โห แต่เพิ่งมาเป็นข่าว
แล้วปรึกษากันมาเป็นปี
อ่ะแป๊บนึง
เก่งมาก
จริงๆต่างคนต่างมีข้อมูลกันแล้วเวลาคุยกันมัน
คืออย่างนี้อย่างที่บอกอะว่าเมย์เองอะไม่ได้รู้จักจีในฐานะดารานักแสดงอะไรเลย
ซึ่งยังไง
เพราะว่าเป็นคนไม่ได้เข้าโรงหนังเป็นคนไม่ได้ดูซีรีส์เลย
อ๋อ เอ้ ย
รู้แต่ว่าเขามาอ๋อพอเขามาค่อยรู้ว่าเขาเป็นพระเอกโฟคิงคืออะไรก็ไม่รู้จักอนงก็ไม่เคยดูอุ๊ยจากใจขอโทษนะคะ ไม่ได้จริงไม่เคยดูจริงเพิ่งมาดูเรื่องแรกก็อนงเอ้ยไม่ใช่ดูแล้ว
ครับ
ดู โฟคิง คือผมจำเป็นต้องดูแล้วก็เลยต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่สิ่งที่เขามีในฐานะที่เราเห็นในอีกมิติหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาก
อืม
เป๊ะมากในเรื่องของการกินแล้วเขาพูดภาษาเดียวกับเราคือเรื่องของ clinical study เราก็ไม่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มี passion แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานาน คือเอาง่ายๆคุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกันก็คือภาษา clinical study ภาษา anti ภาษา healthy สุขภาพอ่ะ
อืม
เขา get มันต่อไปต่อมากันได้ก็เลยรู้สึกโอเคเขาน่าจะทำงานกับเราได้อันที่สองเลยเขามาด้วย passion ประมาณว่า พี่เมย์ค่ะสูตรเนี้ยมันที่สุดของโลกหรือยังไงสู้ทุกคนได้หรือยังเขา เขาเมย์ใช้คำว่าเขาตีกำแพงราคา ซึ่งมันคือ direction เรา คือถ้าเกิดว่ามาของถูกเป็นยาสารหน้าไม่ตรงปกอะมันไม่ใช่เมย์อยู่แล้วเมย์ก็จะไม่ทำพอเขามาแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช่ พอมีโปรเจกต์นี้ซึ่งเมย์อะทำโปรเจกต์นี้มาก่อนละก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขาทำเองอ่ะเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามาทำด้วยกันแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้น เขาก็ยินดีแล้วเพราะฉะนั้นก็เลย มีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้ามาทำต้องถอดหัวของความเป็นดาราทิ้งนะ ต้องทำได้ทุกอย่างต้อง on ทุก process เพราะว่าเรามาในฐานะ partner คุณไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ you I นะอะไรอย่างเงี้ย you ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ I ไปดังนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานด้วยกันได้
อ่ะอย่างของแต่ละคนคือสูตรไหนบ้างอ่ะเพราะของคิมเบอร์รี่มันเป็นโกใช่ไหมครับ
ตบตีกันเยอะ อะไรนะคะ ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้มีตัวแรกก็จะเป็น
แล้วของพี่เมย์
concentrated liquid collagen ซึ่งเป็นตัวดัง
อ่า
ตัวแรกตัวที่
อ่าฮะ
2 เป็นตัว Asta
อ่า
ของน้องคิมเนี่ยจะเป็นตัวโกที่จะเป็นต้านแก่ชะลอวัยเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรนะ
โก
ต้านเซลล์อะไรนะ
แก้เซลล์เสื่อม
เอาเราเดี๋ยวเออแค่ดอกแบบนี้ <laughs> ลืม
อ่า
one one drop stop aging ครับผม
One drop stop aging ได้แค่แบบลิง
แล้วอย่างของพี่จีได้ตรงตามใจไหมที่เราต้องการไป
ใช่ pain point เราเนี่ย
ณวันที่ผมคุยกับพี่เมย์ตั้งแต่วันแรกที่มาเจอกันก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันจะสเกลใหญ่ขนาดนี้ ส่วนตัวแค่รู้สึกว่าคือผมเป็นคนทานวิตามินแบบหนักมากอยู่แล้วอะไรที่เขาว่าดีก็นั่งอ่านงานวิจัยแล้วก็สั่งมาลองหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่เจอสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองก็เลยอยากลองทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองเชื่อตาม
ใช่
clinical study อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอได้มาทำกับพี่เมย์ก็ช่วยกัน develop จนกระทั่งมันตอบโจทย์ในทั้งพฤติกรรมภายนอกเช่นเวลา
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่า สิ่งที่ทำลายผิวเราที่สุดอะสองสิ่งอย่างแรกคือ UV แต่เวลาทุกคนออกแดดอะทุกคนจะเอามือบังผิวโดยอัตโนมัติ
อ่า
อันนี้แน่นอน แต่ว่าอย่างที่สองคือน้ำตาล แต่ว่าเราอะไม่สามารถหยุดน้ำตาลได้อะแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆที่โอเค พูดง่ายๆว่าพี่แค่หยุดน้ำตาล1อาทิตย์อะผิวพี่ดีขึ้นแล้วอะแต่จะมีมนุษย์คนไหนที่บอกว่าจิตใจแข็งแกร่งที่หยุดน้ำตาลได้อะไรเงี้ย
อยู่ได้ตลอด
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะดีมากๆนะถ้าเกิดว่ามันมีขนมหวานหรืออะไรที่มันสดชื่น ยิ่งกินแล้วไม่อ้วน แต่ขณะเดียวกันผิวดีขึ้นเหมือนเรากินขนม แล้วผิวดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีไหมอะไรเงี้ยก็เลย develop สิ่งนี้ร่วมกันกับพี่เมย์แล้วก็แตกออกมา
ใช่ ก็เป็น no sugar ทุกตัวคือ no sugar added
ใช่
แล้วแคลต่ำมาก 30 แคล
ใช่
25 แคล อะไรเงี้ย 20 แคล
อ่า
และที่สำคัญมีสารอาหารที่ดีที่สุดของผิว
ของโลก
ของโลกและของผิวในแต่ละตัวเท่าที่จะดีได้แล้วจริงๆเลย
อย่างเมื่อกี้คุณเมย์พูดบนเวทีว่าแผนการตลาดปีหน้าจะไป global แล้วก็
เป้า
ใช่
5,000 ล้าน
หมาย
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับแผนตรงนี้
คือต้องบอกว่า อันเนี้ยแค่ประเทศไทยเราทำ3 เดือนอยาก ตัวเลขคือต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการจะ expand ไป 5,000 เนี่ย เมย์ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าตลาดอเมริกาใหญ่มาก ใหญ่กว่าเราประมาณ 10 เท่า ซึ่งตอนนี้เรา checkpoint ที่อเมริกาแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าก็คาดว่าเราน่าจะได้ขายตั้งแต่ Amazon แล้วก็เตรียมพร้อมเข้า Walmart ของ US ก็เดี๋ยวเตรียมไปที่นู่นอะไรเงี้ยตัวจีเองเขาก็ลงทุนด้วยกัน หมายถึงว่าเขาก็ไม่ใช่แค่partner แบบเขาก็เงินเข้ามาลงทุนด้วย
อ๋อ
คือก็ร่วมกันลงทุนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสเกลมันอาจจะเดิมสเกลมันอยู่เท่าเนี้ยมันกลายเป็นขยายสเกลไปเยอะมาก
อ่า
มัน expand ไปหลาย ๆ ประเทศตอนนี้
ตอนนี้ถามว่า return อีกนานนะคะเพราะว่ากว่าจะคืนทุนก็น่าจะอีกนานแต่ว่ารู้สึกว่าสเกลมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตใน global market เพราะทุกคน global ชอบ product เรามาก
แสดงว่าราคาก็คือจับต้องได้
ราคามันจับต้องได้มันคุ้มค่าเพราะผลลัพธ์มันดี7 วัน 10 วันผิวลื่นผิว smooth ผิวใสออร่ารูขุมขนแบบเบียดอ่ะทุกคนจะได้ไปนะวันนี้ทุกคนต้องลอง
มันเป็นสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากๆครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องลองจริง
product ที่ดีที่สุดในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่วัดผลได้ด้วยครับ
ในฐานะเราเป็นดาราท่านหนึ่งเราฝากผลิตภัณฑ์ที่เราลงทุนกับมือ
อ่า
จริง ๆ มันกลายเป็นว่า position ของผมกับพี่เมย์ในการทำแบรนด์เนี้ยมันกลับกันมากกว่าปกติเวลาทุกคนเห็นแบบว่า ดารามา
ต้องพูดเยอะ
ต้องพูดเยอะๆแต่มันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ข้างหน้า <laughs> คือพี่เมย์แล้วคนที่อยู่ข้างหลังอะคือผมมากกว่า
สลับกัน จริงจริงอันนี้สลับกันจริงๆทำทุกอย่าง
เออ เออ
ๆแต่ว่าก็ฝากค่ะฝาก
อ่ะนอกจาก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยก็คือ BioActive Plus นะคะตระกูล Concentrate Liquid นะคะผิวดีได้แค่ drop and drink นะคะก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพดูแลผิวของตัวเองแล้วก็ดูแลแบบองค์รวมนะคะด้วยBioActive Plus ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
นอกจากหุ้นส่วนธุรกิจแล้วมันมีหุ้นส่วน
อื่นได้ไหมอ่า
ไอ้ก่อน
ทำจบกลางใจ
เอาพี่แบงค์เอาไปก่อน
ก่อนเลย
เอาไป
จริงๆก็มีตอบไปบ้างแล้ว
ค่ะ
จริงๆเอาตรงๆเป็น partner กันจริงๆเป็นหุ้นส่วนธุรกิจจริงๆไม่ได้คบกันไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ โอ้สบายใจ
อ่าเพราะว่าเห็นพี่เมย์ใส่นิ้วแหวนนิ้วนางอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลย
อ่ามือสั่นด้วย
เธอฉันเปลี่ยนได้ปะ
ไม่รู้ว่ายังไงพี่เมย์
ฉันเปลี่ยนไม่ทันไม่คือมันไม่พอดีมันอาจจะผอมลงแล้วนิ้วขวาก็เลยใส่ได้ไม่พอดีก็เลยเอาฉัน
อ๋อ
อ่ะ
เปลี่ยนนิ้วขวาเลยทันทีเลยก็เลย
อ่ะแล้วเป็นไงบ้าง กับข่าวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างกับ
เออมันเพราะว่า
มันมี
จับตา
หลายคน
moment
ความสัมพันธ์ของเรา
มันเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
moment
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คือ อ่ะงั้นผมตอบแล้วกันเพราะว่าพี่เมย์เขาก็โดนแบบว่าพูดไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเลยครับเป็น partner business partner ด้วยกันครับเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นครับ แล้วก็ที่เห็นบอกว่ารูปที่มันจะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออเออ
นั่งใกล้ๆกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าใครที่เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพอ่ะจะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ามันมีปัญหาให้ต้องแก้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่เมย์บอกว่าบางทีข้าวมื้อแรกคือตอน3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับสภาพมันก็เลยบอกว่า ดูอดหลับอดนอนมันเลยเป็นอย่างที่เห็นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วอย่างตลอดเวลามามีคนมาถามไหมกับความสัมพันธ์ของเรา
เยอะไหม
ถามเยอะมากเอาตรงๆนะพี่ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันหมดแล้ว
พี่ก็คิด
ต้องบอกว่าไม่ต้องใครเลยค่ะคนใกล้ตัวไม่กล้าถามเลยทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันเพราะเอาตรงๆมันสุมหัวด้วยกันบ่อยจะใช้คำนี้เลยอยู่ด้วยกันเยอะปีนึงอ่ะอยู่ด้วยกันเยอะมากจริงๆแล้วช่วงนึงอ่ะคือเมย์คุยกับจีว่าเฮ้ยถ้าทำแบบ
เออ
partner อยู่ต้องงดรับงานนะเพราะว่ามันต้องทำไม่งั้นคุณก็มาเป็นแค่ส่วนเงินเฉยๆถ้าลุยก็ต้องลุยไปด้วยกันจริงๆทำ operation ด้วยกันทีนี้มันก็เลยสุมหัวกันเยอะคนก็เห็นอยู่ด้วยกันเยอะเราไม่สามารถไปตอบทุกคนได้หมดอ่ะพอมัน
เออ
แล้วต่างคนเอาตรงๆก็คือต่างคนต่างโสดพอโสดมันก็เลยมีประเด็น
ว้า ย
เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูแล
เรารู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าถ้าคบกันจริงตามที่เป็นข่าวมาเขาก็จิ้นคู่เราก็อยากให้เปิดตัว
ต้องบอกว่า
เขาบอกว่า
เธอกับเรา
ยังไงยังไง
คือมันไม่มีอะไรเลยจริง ๆ จากใจหมายถึงว่า
แก้มแดง
คือถ้ามันมีก็จะบอกมีอะไรอย่างเงี้ย
บลัชออนเป็นสีแดงค่ะคุณ
แต่มันไม่มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพี่แซวอ่ะอันเนี้ยจากใจผมเลยอ่ะ
เออ
ผมก็เกรงใจพี่เมย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกรงใจเด็กๆด้วยเพราะพี่เมย์ก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ผมก็ไม่อยากจะให้เด็กๆต้องมาแบบว่าเห็นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมแบบไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือว่า business partner อย่างเงี้ยผมว่าผมเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากรับผิดชอบถึงสิ่งที่จะตามมาก็เลยเกรงใจแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเกินเลยครับ
อ่ะไม่งั้นแต่ระยะเวลารู้จักกันมา1 ปี partner ที่มาร่วมหุ้นกันเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
จริงๆต้องบอกว่า ก็ตบตีกันปกติ ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติก็แต่ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคเขาก็รับฟัง
ครับ
เขาก็ค่อนข้างโอเคในมุมของเราแล้วบางมุมเขาก็เป็น backup ที่ดีแล้วก็เมย์ว่ามันเป็นบางมุมเขาก็เรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นมุมที่เราต้องระวังอันนี้เป็นคนเร็วเร็วมากอันนี้ใจเย็น พอเขาใจเย็นเขาก็จะดึงเราไว้นิดนึงอย่างเช่นการลงทุนการนู่นคนนี้เท่านี้ก่อนไหมพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะคุยกันตลอด
จริงๆข้อดีของการที่มี partner ที่เรามีเป้าหมายที่เหมือนกันเลยอะค่ะมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
ค่ะ คือ
ผมว่าอย่างแรกครับ
อา อาพี่จีก่อน
แค่จะบอกว่าอย่างแรกคือสนุก
เอาสกิดฮะ
<laughs> เอออาสนุก
อ๋อ
อย่างแรกคือมันสนุกมากๆที่ได้เจอคนที่มีความฝันไปในโอเคเดี๋ยวผมพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะ
ค่ะ อาไม่จิ้นๆอาไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่แค่จะบอกว่าโอเคลองถอดว่าผมเป็นผู้ชายแล้วพี่เมย์เป็นผู้หญิงนะลองแบบว่าเอาเรื่องเพศสภาพออกไปอ่ะมันแค่คนสองคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันจะทำสิ่งนี้มากๆเลยอะพี่แล้วมันสนุกมันเป็น
ค่ะ
challenge ของชีวิตมากๆเลยเราอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะว่าสิ่งนี้ มันจะตอบโจทย์แล้วมันจะช่วยเหลือ สุขภาพของคนที่จะได้รับการส่งต่อ Product Line อีกต่อไปเยอะมากแล้ว Product Line ทั้งปีนี้ที่กำลังจะปล่อยกับปีหน้าผมเชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ดีมากๆในแบบที่เราไม่ต้องมานั่งทนว่าทำไมการดูแลสุขภาพมันเหนื่อยและน่าเบื่อจังอะแต่มันจะเป็นเรื่องสนุกแล้วเราทำได้ทุกวันแล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่ผม คุยกับพี่เมย์ตลอดเลยครับพี่แล้วมัน
คุยเยอะคุยเยอะตบตีกันเยอะค่ะ
ครับพี่ตบตีกันเยอะ
อะ อย่างตอนที่มันเป็นข่าวแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดไปตอนนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีผลต่อการวางตัวเวลาใกล้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะไม่งั้นเขาถาม วางตัวลำบากหรือการคุยเข้าหากันไหม
สำหรับผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมเกรงใจพี่เมย์เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยผมอย่างแก๊งเพื่อนๆพี่ๆผมอะไรอย่างเงี้ยแก๊งโฟคิงผมก็กอด
เออ อ่า
ผมก็หอมแก้มทุกคนแฟนคลับผมก็แบบว่าใครมาเจอผมแล้วแบบหมดพลังผมก็แบบว่าโอเคกอดเติมพลังผมเป็นคน skin touch อยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่า โลกใบเนี้ย เราทุกคนต้องเผชิญศึกหนักมากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้น ถ้าเราเป็นพลังที่ดีของใครได้ก็ตามผมอยากจะเติมเต็มพลังเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอมันมีประเด็นเนี้ยอย่างที่บอกผมเกรงใจพี่เมย์เกรงใจเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นในการทำธุรกิจมันก็
ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรอะ ก็มีคุยกันเยอะเอาไงมันจะออกมาพูดเลยมันก็เอ๊ะ
อ่า
มันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
มันคิดเยอะใช่ไหมคะ
แต่ พูดตรงๆว่าถ้าจะสมมติว่าให้ไม่เป็นตัวเองไปเลยอะต้องอะไรก็รู้สึกมันยากไปไหมชีวิตอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เพราะว่าบางครั้งอะคือพอเราเป็น owner อะค่ะการที่เราทำงานหรือดึกๆไปไหนมาไหนอะมันเป็นเรื่องที่มันทำกันอยู่แล้วหรือเดินทางไปต่างประเทศซึ่งหลังจากนี้ต้องบอกว่ามันจะไปบ่อยมากมันจะไปบินเยอะเพราะมันจะมีเซ็นสัญญาหนุนนั่นนี่แล้วมันก็ต้องลงนามเขาเป็นกรรมการเหมือนกันก็ต้องลงนามกันทั้งคู่อะไรเงี้ยดังนั้นก็จะแบบ
มีภาพ
มีอะไรเกิดอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แบบไม่ต้องตกใจนะ
ไม่งั้นขออนุญาตถามพี่เมย์ในคำถามดาราแล้วกัน
อะไร ค่ะ
อนาคตมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
เออ
ถามพี่เมย์ในคำถามดาราเราเป็นดาราเราอยู่
ใกล้ชิดไหม
ค่ะค่ะ
ถามพี่เมย์ครับผมเป็นคำถามดารา
ถามพี่เมย์ถามพี่เมย์
ตอบได้ปะ
ตอบได้
เออ
คือผมว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเลยเพราะว่าพี่เคยรู้จักใครมากเกินไปไหมครับ
โอ้
เรารู้จั
เอา
กกันมากเกินไป
เออใช่ใช่
แล้วพี่เมย์ล่ะคะ
มันเป็นอย่างนั้น
ยากเอาจริงๆคือยากมากเลยเอาตรงๆถ้ามีอะไรก็คงไม่ปิดคือคุยกันอยู่แล้วคือไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่เมย์ว่ายากเพราะว่า มันยากอะเนอะยากจริงๆ
แต่เขาเป็นขวัญใจสาวๆกับทั้งประเทศทำไมสำหรับเรามันยากล่ะมันน่าจะทลายกำแพงได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอบยังไงดีล่ะ
พี่เมย์คิดว่าเขาหล่อไหมครับ
ก็หล่อนะเขาก็หน้าตาดีเขาก็เป็นคนหน้าตาดี
หล่อ เพราะหนูก็คิดค่ะ
เอาจริงๆเลยป่ะครับพี่
เออ
ตอบไม่ถูก
จริง คือ เรื่องสเปคอะมันเป็นเรื่องปัจเจกมากการที่เราดูดีในสายตาคนคนหนึ่งอะไม่ได้แปลว่าเราจะดูดีในสายตาคนอีกคน
เออ
อ๋อ
หนึ่ง ซึ่
อ๋อ
งสิ่งที่พี่เมย์เพิ่งตอบพี่ว่าหล่อ
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน กลายเป็นว่าก็ขอบคุณก็หมายถึงว่าเขาไม่เคยชมผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่เมย์ไม่เคยบอกทำไมพี่เมย์ไม่เคยบอก
แปลว่าเราเขินหรอ
ไม่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ก็คนบอกเป็นทั้งประเทศปะ ใช่ก็คือแบบ แล้วเอาตรงๆถ้า insight ตัวเองอะตัวเองไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตา
เออ
มองคนที่หล่อที่สุดคือคนที่ฉลาดสติ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นไหมคะ
จริง
ซึ่งทั้งหมดในนั้นมีพี่จีหมด
แต่เขาฉลาดนะคะ
ๆเขาก็ฉลาด
ก็เลยหลอกด้วยเลยเออ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอพี่เมย์อัปเดตเรื่อง
ค่ะ
ดิวนิดนึงเพราะ
เออ
โอเค
มันวันที่ 15 เลย15 กรกฎาคมแล้วทุก
ตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
โหล่าสุดก็คือเมื่อคืนเลย
อย่างมัน
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเรามีการเจรจาทางที่ศาลแล้วว่าจะตกลงกันแบบไหนก็เมย์คาดว่าควรจะต้องจบภายในเดือนนี้จริงๆแล้วเพราะว่ามีการเจรจาที่ศาลแล้วว่าจะมีการแบ่งผ่อนชำระนะคะมีการแบ่งผ่อนชำระก้อนหนึ่งแล้วมีพี่คนหนึ่งที่ทั้งเมย์และดิวเนี่ยก็รู้จักแล้วก็มาเรียกว่าการันตีให้ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็จะรับผิดชอบให้หมายความว่าเขาอาจจะให้เรามาครึ่งหนึ่งเพราะตอนนี้มันเหลือ2ชิ้นคือสร้อยบูการีกับกระเป๋าซึ่งเขาอ่ะก็ตกลงกันว่าจะให้มา5ล้านเพื่อไปเคลียร์กับทางคนที่ไปจำนำซึ่งทั้งสองคนก็ agree ที่จะรับข้อตกลงนี้โดยที่มีพี่คนนี้มาเป็นตัวกลางในการช่วยการันตีตอนนี้ก็เหลือแค่รอ5ล้านแรกมาชำระแล้วก็
อืม
เซ็นสัญญาให้เขาได้มี ทางเดินอ่ะเขาก็คนสู้สุดใจคือสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับเขาก็ไม่เคยหนีเนาะเขาก็ทำตลอดแต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่
เออ อืม
เขาก็พยายามบอกว่าเขาสู้เพื่อที่จะ มาคืนและให้ได้อะไรเงี้ยก็เมย์เองก็เปิดเจรจาคุยกับทางแบรนด์เนมมันนี่แล้วครั้งแรกเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็สุดแล้วอะ
อืม
สิ่งที่เขาต้องได้รับเมย์ว่ามันก็สุดสุดนะดังนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะ
โอเค
จะได้จบ
อ่านะ
จะได้ไปทำอย่างอื่น
พี่เมย์สบายใจแล้วเนาะสบายใจขึ้นแล้ว
เอาใจ สบายใจ
สบายใจคือตอนนี้ move up ทำงานอย่างอื่นแล้ว
อ่าโอเคสาวๆทั้งประเทศก็สบายใจแล้วค่ะ
จริงๆสาวๆทั้งประเทศสบายใจได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะไม่ต้องกังวล
เรามาทวงคืนโอ๊ยแซวเล่นค่ะแซวเล่น
แต่ก็ พี่เมย์เป็นคู่จิ้นได้ไหมเป็นคู่จิ้นได้ไหมคะ
คู่จิ้นได้ไหมคู่จิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
เอาพี่เมย์
ก็แบบจิ้นแต่ไม่เป็นรายการ
จริงๆฮอปฮอปฮอป
อย่าเลยเป็น
ค่ะ
partner ทางธุรกิจ
ใช่
ดีแล้วให้จีเป็นสื่อสาธารณะต่อไป
อ่ะพี่เมย์พี่จีข้างหน้านะคะข้างหน้านะคะ
ส่ง เห็นใจ FC เห็นใจแฟนคลับเขาก็แบบ ยังไงยังไง
ไม่บอก
บางคนก็แบบสนับสนุนบางคนก็ ฉันนี่กลายเป็นตาหน้าคนทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พี่จีโสดค่ะ
สบายใจนะวันนี้
ใช
พี่จีโสดยังไม่เคยเห็นใครนะเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วจะบอก
่
อ่า งั้นพี่เมย์เป็น spy ให้ทีนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวเป็น spy ให้เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลาหายใจตอนนี้
อ่าโอเคถ่ายรูป